นี่นะทางที่มานะ ทางที่หลวงพี่เดินมา
คือว่ามาป้าองค์จะกลับมาขอพรรษาบ่อยู่ซื่อๆอยู่แป๊กแป๊กแป๊ก คือกันแล้วแต่อันนี้คือ
ซุ่มลูกศิษย์ นั่นมันวาน
เห็นแต่คนดัง
มันวาน พระพระพระจริงหรือพระปลอม พระไม่มีวัดอยู่ดูแล้วพระไม่มีวัด
พระจริงแล้วมาหยิกหลวงปู่กูก็เจ็บเออดูเด้อคือว่าว่า สมมติพระพุทธรูปพระเสยต้องก็ได้
พระจริงหรือพระปลอม ดูแล้วไม่มีวัด ไม่มีวัดอยู่
เขาจะอึดวัดอยู่
ลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์ พระอาจารย์ไก่แจ้ง ลนลนหาที่ลนหาที่
วัดที่สูงเนี่ยบ่มีวัด
ลนหาที่นะลูกศิษย์พระอาจารย์ไก่แจ้ง มาคอมเมนต์ว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า ดูแล้วไม่มีวัดอยู่
ที่บ่ถูกก็จะว่าที่
เขาเขาดูใน ในเฟซ
บ้านออกเขาปั้นนั่น
ดูดูในเฟซก็จะมีเปิดไปที่รูปภาพรูปภาพก็จะขึ้นมาเต็มเลย ดูดูได้
ข้างออกเขาปั้นมันจะมา เชื่อมหน้าเชื่อมหลัง